สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กันในรายการเด็กเกษตรมือใหม่นะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิวตัวอุปกรณ์การเกษตรนะครับเป็นยังไงชมกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมพามารู้จักนะครับเจ้าตัว นี้นะครับผมตัวนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ โฟกัสไหมโฟกัสนะผมตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าบอลวาล์วทองเหลือง นะครับผมบอลวาล์วทองเหลืองนะครับตัวนี้นะครับขนาด 1/2 นะครับ1/2 นิ้วนะครับคือเจ้าตัวเนี้ยครับ ชื่อนะครับผมบอลวาล์วนะครับผมบอลวาล์วทองเหลืองนะครับทำไมถึงชื่อว่าบอลวาล์วนะครับ ถึงชื่อว่าบอลนะครับเห็นตัวด้านในไหมครับ ตรงหมุนปิดนะครับผมมันเป็นกลมๆครับคล้ายๆลูกบอลเลย เขาเรียกว่าบอลวาล์วทองเหลืองครับทองเหลืองก็วัสดุของเจ้าตัวนี้ทำจากทองเหลืองนะครับประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ มีไว้ทำอะไรนะครับตัวนี้นะครับมีไว้เปิดปิดน้ำนะผม เปิดปิดน้ำอย่างนี้เลยนี่การใช้งานมัน ใช้มือหมุนเปิดปิดน้ำอย่างนี้เลย นี่ ประมาณนี้เลยครับผมดูลองโฟกัสด้านในนะ ปึ๊บ น้ำก็จะเปิดนะครับ ทางน้ำก็จะไหลนะครับแล้วก็ ปิด นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม เอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว
เอานี้ดีกว่า
เห็นไหม เห็นไหม
1 2 3 4ชึบโอเคป่ะ
นี่นะครับ หนา2 นิ้ว มิลนะครับผมหนาขนาดหนา2 มิลนะครับ ใช้เวอร์เนียวัดเลยนะครับผมขนาด2 มิลนะครับ
อืม
เดี๋ยว
ความยาวนี่เอาความยาว
ความยาวไหน
ความยาว
ความยาวนี่ความยาวของต้นตัวนี้นะครับ
ความยาวตรงนี้
ตัวยาวนะครับ ตัวนี้ยาวนะครับผม 44.7 นะครับผม ความสูงจากไหนครับตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้
สูงจนถึงประมาณตรงเนี้ย
โอเค โอเค นี่
ตั้งขึ้นมา
นี่นะครับ เท่าไหร่ครับ 45.2 นะครับผม
โอเค
อาจจะวัดไม่ค่อยตรงนะครับก็ลองซื้อวัดดูได้นะครับผมตัวนี้นะครับทำมาจากวัสดุทองเหลืองนะครับผมหนาแน่นนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับเดี๋ยวลองเคาะให้ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับผม หนาแน่นทนทานแน่นอนครับนี่ ครับ ใครสนใจเจ้าตัวนี้นะครับผม สามารถติดต่อสอบถามนะครับช่องทางตรงนี้เลยครับผมเดี๋ยวผม ใส่ ลิงก์วางอะไรไว้นะครับสำหรับคลิปนี้จะมีประมาณนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมหรือว่าติดใครติดอะไรตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยได้นะครับทีนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ